สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปาท่องโกนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมTom and Jerry Chase นะ เกมนี้ก็นานแล้วแหละแต่ เอ้ยนึกอยากกลับมาเล่นก็เลยโหลดมาแล้วก็เล่น วันนี้เราจะเล่นเป็นหนูไอเจอรี่โรบินฮูด ก่อนหน้านี้เราลองเล่นไปแล้วก็แบบว่าเอ้ยมันสนุกนะแบบ เอ้ยชอบชอบชอบตัวนี้อ่ะก็เลย หยิบมาเล่นในวันนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเข้าไปเกมกันเลยดีกว่า หนูตัวสีขาวมันเป็นตัวใหม่นะตอนที่เราเล่นมันยังไม่มี เด่นสุดในรอบนี้เจอรี่ตั้งใจเรียน เล่นมาตั้งนานอยากลองขึ้นแบบนี้มั่ง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เปิดเกมมาแล้วก็จะ ตามหาชีสและเค้กก่อน คือใช้หุ่นยนต์หนูเนี่ยตามหาตำแหน่งของชีสแล้วก็เก็บเค้กเอาไว้ด้วย ที่มันจะอยู่ข้างบนอะเก็บเค้ก EXP อะ มันก็จะสุ่มเกิดแต่ละห้องว่าเนี่ยห้องนี้จะมีเค้กหรือไม่มีแบบเนี้ย แต่ว่าหุ่นยนต์หนูมันค่อนข้างอ่อนแออะ คือถ้าโดนแจกันปลาใส่หรือว่าโดน แมวตะบนี่คือเรียบร้อย เรียบร้อยเลย อันนี้เราก็จะเอาไหไปด้วยนะ เอ้ยแจกันนั่นแหละ <laughs> มันแบบว่ามัน เป็นประโยชน์มากเลยนะ แจกัน damage มันแรงอะชอบ เราก็ ไม่เอาเค้กก็ได้ แต่ว่าหาตำแหน่งของชีสแล้วกัน เพราะว่าแมวมันก็สามารถเก็บเค้กได้เหมือนกัน เนี่ยไม่เจอเลย ปกติห้องนี้ก็จะมีอยู่นะ สงสัยแมวมันจะกินเข้าไปแล้ว กินหรือเก็บไม่รู้ เพื่อนเราได้มาชิ้นหนึ่งนะ
Move out and grab the cheese.
อีกคนได้2ชิ้นหรือไม่รู้ อ่ะ นี่ไงพอเราเก็บแจกันมามันก็จะให้มาเลย เราจะมาที่ห้องครัวนะ เพราะว่าเราเห็นว่ามันมี แต่ปัญหาคือได้แจกันมาก็ต้องขว้างทิ้งไง มันจะแบกชีสมาใส่ในรูไม่ได้ ชีสอยู่ด้านบน เอาเฮ้ย ทำไมตกจังเว้ย เพื่อนไปเอาก็ได้ถ้างั้นน่ะ โอเค เอา คือไม่ต้องแบบว่า ถ้าแมวมาไม่ต้องดันก็ได้ก็แค่เอาชีสให้มันลง ให้มันไปอยู่ในรังก็พอ เรียกว่ารูดีกว่า ปิดไปเลยไม่ต้องออกมาไอเหมียว ห้องข้างบนนั้นก็มีนะ เพื่อนคนนี้น่าจะเป็นคนไปเอาลงมาปะ ถ้าเขาไปแล้วอะ แล้วเราก็ หิวแล้วกัน
A veggie
กินนมกับขนมเค้ก มันเรียกเค้กหรือเปล่า อันนึงอะกินนมกับขนมเค้กมันจะ ฮิวให้เราแล้วก็ทำให้เราวิ่งไวขึ้นด้วย ระหว่างแมวไปง่วนกับเพื่อนอยู่เราก็มาห้องเดิม ไปเอาชีส นี่เศษแก้วนี่แบบ อย่าไปเหยียบมันเลยนะ คือถ้าเหยียบแล้วแบบหนูกับแมวมันจะสตันขณะหนึ่งเลยอะ มันจะไม่นานก็จริงแต่มันก็น่ารำคาญไง <laughs> นี่ผลักเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้แมวกำลังอยู่กับเพื่อนเรานะ ห้องนอนปะ เออ น่าจะห้องนอน น่าจะอยู่แถวห้องนอนกัน
A wedge of cheese.
มันเล็กอะ มองไม่ค่อยชัด แมปจริงๆมันกดให้แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่กด เอ้ย ของดี ไม่ได้แบบเล่นมาตั้งนานไม่เคย ไม่ใช่ไม่เคยสิ ไม่ค่อยเจอเลย แต่เห็นเพื่อนมันเจอกันอยู่ เป็นระเบิดไดนาไมต์ แล้วเรามาดัน ระหว่างเพื่อนที่เขากำลังแบบง่วนกับแมวอยู่ เราก็มาดัน 4 วิหรอ โอเค แมวอยู่ข้างล่างปาไปเลยเลย โดนไหม มันระเบิดแล้วมันกระจายอ่ะ มันไม่ได้ตกลงไปปุ้มอ่ะ ไม่น่าจะโดนแมวหรอก แต่ก็ แมวก็จะไม่กล้าขึ้นมา
Push through.
เราดันไปได้ น่าจะ3ก้อนใช่ปะ 3ก้อนแล้วอีก2ก้อนก็จะเปิดประตูได้แล้ว กำแพงอ่ะ เออ จะได้พังกำแพงกัน ที่ห้องรับแขกมีอยู่ก้อนหนึ่ง เพื่อนก็น่าจะมาที่ห้องรับแขกเหมือนกันนี่ไง เพื่อนเป็นคนเอาชีสลงใช่ปะ ถ้าเอาลงเดี๋ยวเราจะรออยู่ข้างล่าง เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจ คือกะจะปาแบบว่า ถ้าแมวมันโดดลงมาใช่ไหม กะจะปาใส่มันไง นี่ แล้วก็มาดัน เอ้ย เดี๋ยว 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 อ้าว เพื่อนล้มอ่ะ เอ้ย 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 ถ้าลูกกอล์ฟเพื่อนเราปามา เราก็จะไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเป็นแมวปานี่แบบนิดหน่อยโดนนิดหน่อยมันก็เอาอ่ะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เพื่อนช่วยแล้ว เดี๋ยวอีกก้อนเดียวก็คือห้องนี้แหละ ถ้าดันกำแพงอิฐอะไรนั่นน่ะ มันก็จะโผล่ ง่วนกันมากเลยตอนนี้ <laughs> แมวมันไม่ยอมให้ดันน่ะ เพื่อนรอดไปนู่นละ เพื่อนน็อกอีกแล้วอ่ะ
There's a crack in the
เรียบร้อย กำแพงอยู่นี่นะ อยู่ห้องนี้พอดีเลย เพื่อนมาแล้ว นี่อ่ะ นี่ไงได้แล้ว เราต้องนี่ปิดประตูขังมันไว้ เอ้ย มันโดนเพื่อนไหมน่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะ คือแบบ เนี่ย ถ้าเพื่อนเราแบบว่า เพื่อนเราน็อกแล้วโดนแมวจับไปผูกกับ ไอ้อะไรนะ จรวดไดนาไมต์เนี่ย ช่วงเวลาที่แบบมีกำแพงเกิดอ่ะ มันจะเร่งเวลามากเลยนะ คือต้องระวังจริงๆอ่ะ แมวน็อกแล้ว เราก็พังต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ย ระเบิดทำงานพอดีเลยนี่อ่ะ ออกไปได้2ตัวก็ชนะแล้วนะ ส่วนแมวต้องจับหนูให้ได้3ตัวถึงจะชนะ โอ้ นาดาได้ MVP เลิศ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  มา เรามาตาต่อไปเลยดีกว่า นี่ตานี้เราจะมาเล่นเป็นเจอรี่ธรรมดานะ เราตั้งแต่โหลดมายังไม่ได้เล่นเจอรี่ธรรมดาเลยอะ เคยเล่นอยู่แต่ว่าลืมว่ามันเล่นยังไงบ้าง มันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย มา เราจะมาเล่นเป็นน้องเจอรี่ธรรมดา นี่ สงสัยมากเลยไอ้ที่เป็นรูปหน้ากากตรงมุมซ้ายอะมันคืออะไร นักสืบเจอรี่ โฮมส์ อ๋อ เด่นสุดในรอบนี้ มา
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เหมือนตาแรกเลยแต่รอบนี้ไม่รู้เราจะได้เค้กไหม <laughs> คือถ้าแบบว่าเราออกไปคนแรกอะแมวมันสามารถวาร์ปมาห้องนั้นได้นะ มันสามารถเห็นได้นะ
Come chase me if you dare.
ได้แจกันแล้วก็เก็บเอาก่อน เอ๊ะ ห้องนี้ไม่มี ชีสก็ไม่มีเลย มันน่าจะอยู่ห้องอื่น ห้องใต้หลังคามีชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเก็บเอาละ มีชีสด้วย งั้นไปดูที่ห้องนอน ห้องนอนมีชีสแต่ไม่มีเค้ก ลานกว้างนี่มีไหม โทษทีหมามันร้องอ่ะ ได้ยินไหมไม่รู้ ไม่รู้มันเข้ามาในไมค์ไหม หมามันโวยวาย ลานกว้างไม่มี ลานหน้าบ้านเนาะ เรียกละ ลานหน้าบ้านไม่มี ไอ้ทอมน่าจะกินไปแล้ว เนี่ย
Move out and grab the cheese.
เอาไม่ทัน <laughs> จริงๆห้องใต้ดินเนี่ยมันน่าจะมีนะ ห้องใต้ดินมีชีสนะ งั้นเราไปที่ห้องครัวดีกว่า เพื่อนก็มาห้องครัวด้วย แมวอยู่ด้านล่าง ขว้างนี้ทิ้งเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าถือของมันจะไม่สามารถแบกชีสลงมาได้ นี่ชิ้นหนึ่ง โอ้ ตรงนี้ไม่มีที่ใส่รูเลย เราไปตรง ตรงห้องอันนั้นก็ได้ ห้องอะไรนะ เขาเรียกอะ เอ๊ะ ทำไมมัน สามารถแบกชีสเข้ารูได้นะ เราจะเอามาที่ห้องนี้แล้วกัน ห้องรับแขกใช่ไหม ห้องรับแขก สไลด์ไปเลยพวก นี่ ตอนนี้หนูกับเพื่อน เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ้ย แมวกับเพื่อน <laughs> อยู่ห้องใต้ดิน เราก็ดัน ระหว่างที่เพื่อนเขาถ่วงเวลาเราก็ดันชีสเข้าในรัง ห้องนอนก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เพื่อนกำลังดันอยู่ ตอนนี้เพื่อนมาช่วยเราแล้ว แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะห่วงชิ้นที่อยู่ห้องใต้ดินมากเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
เรียบร้อย ห้องนอนน่าจะดันเสร็จพอดีมั้ง เราไม่ต้องไปช่วยก็ได้แหละ แต่ว่าจะมาเอาชีสไง ดูว่าเพื่อนจะไปเอาหรือจะให้เราเป็นคนแบก ถ้าแบกรอบนี้ รูมันน่าจะไกลอยู่นะ นี่เพื่อนจะเอาใช่ปะ เอ้ยเพื่อนไม่เอาใช่ไหม ไม่เอางั้นเราแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราเป็นคนแบกไปเอง กระโดดไม่พ้น มีอยู่ตรงห้องอะไรนะ ห้อง ตรงที่ไปห้องใต้ดินอะ ทางไปห้องใต้ดินอะ มันมีอยู่รูนึง วิ่งตรงไปเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
อ๋อ ห้องครัวก็มี มันเพิ่งเกิด ตอนนี้ไม่รู้ว่าแมวอยู่ไหนนะ อยู่ห้องไหน
A wedge of cheese has been pushed through.
ถึงแล้ว ใส่เข้าไป โอ้ แมวอยู่แถวนี้ เอาไปละ คือเวลาแมวอยู่แถวนี้หนูมันจะมีอาการกลัวนะ แต่ถ้าแมวไม่อยู่อะ อาการกลัวมันก็จะหายทันทีเลย เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ดูผิด หนู เอ้ย มันดูผิด แมวมันอยู่กับเพื่อน
A wedge of cheese has been pushed through.
กับหนูหนึ่ง เหลืออีกชิ้นหนึ่งตรงที่แมวเฝ้าอะแหละ ถ้าเราใช้ skill ไอ้ที่เจอรี่กำลังถือแต่นะ มันจะทำให้เพื่อนวิ่งเร็วด้วยนะ ขณะหนึ่ง ก็ต้องกดเรื่อยๆ ระหว่างที่เพื่อนถ่วงเวลากับแมวอยู่ เราก็กดบ้าง นี่ปิดประตูไว้เลย เดี๋ยวพอแมวเข้ามามันจะยังไง พอมีคนเข้ามามันจะมีเสียงปั้ง แบบเป็นเสียงตัวหนังสือการ์ตูนนะ เฮ้ย ไม่ยอมเลย ไม่ยอมนะเนี่ย ไม่ยอมให้ดันชีสก้อนสุดท้าย กินนมจะทำให้วิ่งเร็ว แล้วก็เพิ่มเลือดด้วย เรียบร้อยเพื่อนดันเสร็จแล้ว กำแพงอยู่นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่แน่ กำแพงก็อยู่นี่ เอาแล้วจะ <laughs> หลง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนอยู่ข้างล่างข้างบนกันหมดเลย กำแพงถ้าจะให้มันพังเร็วนะ ให้ปลาพวกแก้วอะ พวกที่เป็นแก้วกับแจกัน แจกันนี่จะแรงสุดเลย กำแพงมันจะพังเร็ว ผลไม้นี่ปลาแล้วก็จะมีเวลา 9 วินาทีในการคูลดาวน์ แมวน็อกแล้ว แจกันมันไม่ค่อยให้มาเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันแรงสำหรับเรานะ เราว่าแจกันมันแรงอะ แบบเวลาจะพังกำแพงงี้ ตรงนี้มีไหมเนาะ นี่ไง กดให้เพื่อนมันวิ่งเร็วขึ้น พังเร็วๆสิเจ้ากำแพง อีกนิดเดียว เย้ เรียบร้อย เพื่อนหนีออกไปได้ คือเราไม่ต้องออกไปก็ได้ไง แค่หนูสองตัวรอดก็ อันนั้นแล้วก็ชนะ เย้เราได้ MVP กดใจให้แล้วก็กดกลับ <laughs> สำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เพราะว่าแบบว่าเราจะทำคอนเทนต์หลากหลายแนวด้วยในช่องของเรา ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ยุ่นยุ่นยุ่นและกดกระดิ่งให้ช่องปาท่องโก๋ด้วยนะคะ